สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากับนุ้ย Have a Nui's Day ประจำวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ ทำให้ประเทศไทยตอนบนเนี่ยมีอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสเลยนะคะ กับมีหมอกในตอนเช้าค่ะ ส่วนบริเวณยอดดอยและยอดภูยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะคะลมตะวันออกปานกลางที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ก็มีกำลังอ่อนลงค่ะ ทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร อันหนึ่ง หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ไม่มีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของบ้านเราค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาฟังพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆกันค่ะ ภาคเหนือมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุดนะคะ สิบแปดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะจังหวัดเชียงใหม่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส และสูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ และจังหวัดสุดท้ายนะคะ จังหวัดเชียงรายค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปด องศาค่ะ และสูงสุด สามสิบสาม องศา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน มีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าค่ะ อุณหภูมิก็จะสูงขึ้นนะคะ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ บริเวณยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็วนะคะ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ที่จังหวัดเลยนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ด องศาค่ะ และสูงสุด สามสิบหก องศา จังหวัดนครพนม อุณหภูมิต่ำสุด สิบหก องศาค่ะ แล้วก็สูงสุด สามสิบสี่ องศานะคะ และจังหวัดสุดท้ายค่ะ ได้แก่จังหวัดนครราชสีมา อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้า องศาค่ะ และสูงสุด สามสิบห้า องศา ภาคกลางมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้นนะคะ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบ องศาเซลเซียส และสูงสุด สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบ องศาค่ะ แล้วก็สูงสุด สามสิบหก องศานะคะ จังหวัดราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปด องศาค่ะ แล้วก็สูงสุด สามสิบห้า องศาค่ะ ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิก็จะสูงขึ้นนะคะ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งนะคะ คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ที่จังหวัดสระแก้ว อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบ องศาค่ะ และสูงสุด สามสิบหก องศา จังหวัดระยองนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาค่ะ และสูงสุด สามสิบสาม องศาค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝั่งอ่าวไทย มีเมฆบางส่วนกับมีฝนเล็กน้อยบางแห่งนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมานะคะ ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกความเร็วนะคะ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยค่ะ ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศานะคะ และสูงสุด สามสิบสาม องศาค่ะ ที่อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร ท้องฟ้ามีเมฆบางส่วนค่ะ มีลมอ่อนนะคะ อุณหภูมิตอนเช้าเนี่ย ยี่สิบ องศาค่ะ ตอนกลางวัน สามสิบ องศา แล้วก็ตอนเย็นค่ะ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝั่งอันดามัน มีเมฆบางส่วน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งออกไปนะคะ คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ที่จังหวัดระนอง อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ จังหวัดตรัง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศานะคะ และสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ มีหมอกในตอนเช้าค่ะ อุณหภูมิก็จะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็วนะคะ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ สูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียสนะคะ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ และกรุงเทพนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส และสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ จบพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แล้วพบกับ Nuis ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย